หมดยังหมดยัง ว้าวใส่มือแล้ว
อ๋อ
ข้าวปุ้นล่ะข้าวปุ้นกินไหม อ๋อแม่ช่วยข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นกินข้าวกับไข่ต้มแล้วก็ปลาทูค่ะ
คล้ายถิ่มให้ยังนี่ปุ้นหรือเฮียนี่
หก สวัสดีค่ะข้าวปุ้นข้าวปั้นแฟมิลี่วันนี้ข้าวปุ้นข้าวปั้นนะคะ ก็จะมากินข้าว ให้พี่ๆดูนะคะ วันนี้กินข้าวกับไข่ต้มค่ะ กินข้าวกับไข่ต้มค่ะ มีปลาทูด้วยนะคะ
ค่ะ
กินเก่งกันมากๆเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีก
อะไรคะเอาไข่อีกเหรอคะ กิน
กินไข่เปลือง เพราะว่ากินแต่ไข่ขาว
อืม
หยิบเลย แม่เอาไข่เหลืองใส่ให้ดีไหมเนี่ย
กินข้าวกับป้าปุ้ยค่ะป้าปุ้ยต้องกินจิ้มแจ่วนี่นะคะ มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวเด้อ แล้วกับคุณข้าวปั้นจ้า
จ้า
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 เสียงใครกินนะ เสียงใคร เสียงใครย่ำมีอ่ะ
มี
มะเขือต้มจ้ามะเขือต้มนี่นะคะ เป็นไงคะอร่อยไหมคะปุ้น อืม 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 ป้าดมันเหมียวคือกินดีแท้
เบิร์ดเราบอก คุยกับเบิ้งข้างล่างพอเลย
กินดีอยู่ได้ละ
หมดแล้วเมื่อกี้อ้าว
ดูแต่ละคน
หมดยังครับ
กินดี มันอยากหยิบเองกินเอง
ปุ้นอย่าทิ้งสิครับปุ้นกินดีๆปุ้นอย่าทิ้ง โอ้ยแม่เบิร์ด
กินข้าวกับผู้ใหญ่แล้ว
อ่ะ
พาไปร้านอาหารได้เลยนะเนี่ยพาไปร้านอาหารได้สบายๆเลย
โอ้ยแม่เบิร์ดจ้าหน่อย อ่ะยำนี่
อืม
ยำ
อื้อหือ
ยำมีจังเลย อะไรครับอ่ะแม่นั่งด้วยมาแม่นั่งด้วย
อร่อยไหมครับ
แม่นั่งกับข้าวปุ้นอ่ะ
ปุ้นอร่อยไหมฮะ
ปึ๊บ ยัมมี่
อืม
เก่งมากเลย
<laughs>
แม่ พระทูยังทูยัง ทู เก่งมาก
อืมวุฒหาก
เป็นพระแล้วทุ นี่ก็ถูปุ้นถูยังคะถู
โอ้อืม อืม
กินเลย สาธุ
อืมพอแล้วล่ะ
ไข่ยังกว่าไข่หาแผงไข่บ่พอได้บ่พอเดือนเนาะหมดเดือนละ เพราะว่ากินได้ไข่
อือหืออร่อยใช่ไหมคะ อืม อืม อื
เก่งจังเลย
ม อืม
เก่งจังเลยครับ
พี่คะดูข้าวปุ้นข้าวปั้นกินสิคะ
ครับ
อืมอืมอืม
เก่งมากเลยไม่เล่นนะ มาเอามาให้แม่
อืมอืมโอ้โหดูสิปั้นกินเจ้าใกล้จะหมดแล้วค่ะ พูดว่าใกล้จะหมดแล้วค่ะ อืม
ปั้นเก่งใช่ไหม เก่งไหมปั้น ปั้นเก่งไหม
เก่ง
เก่ง
อืม
เอาปุ้นเก่งไหมคะ
พูดเก่งไหม
ปุ้นเก่งไหมคะ เก่งไหม กินอย่างเดียวเลย
<laughs>
ลูกพ่อจ้ากินอย่างเดียวเลย
อืม อร่อยไหมคะ อืม
มันร่วงมันร่วงเดี๋ยวแม่เก็บให้ โอ้ยคายเบิด
ครับ
อ๋อไม่เล่นครับไม่เล่นอันนี้อ่ะเดี๋ยวแม่เอานี่ให้อ่ะ
อืม
เอาใส่ปากเนี่ยใส่ปากเอาอ่ามว่าเก่งมาก
มัม มัม
เก่งมากเลย นี่ก็เก่งอ่ะ
อืม
<laughs> นั่งดีๆนั่งดีๆ แม่นี่ไงแม่เอาให้อาตักหมดแล้วไข่เหลือกี่ฟองเนี่ย
แล้วสองฟองเอาไปเลยอ่ะ จัดไป
กินไข่เปลืองแท้ <laughs>
ป้าไม่เอาแล้วนะไข่แดง ไว้ตรงนี้
ขอเราตลอดนะ
ป้ากินหลายฟองแล้ว อ่ะป้าไม่ไหวแล้วอิ่ม
อ่ะ ปั้นเลียนิ้วแล้วแซ่บจนดูดนิ้ว
อืม อืม อืมดูดู ปุ่นก่อน
ย่านค้นงายแตงอยู่
อือหือ โอ้ยอย่างนี้แม่สบายเลยแม่ไม่ต้องป้อนแล้วเนี่ย
เอาวางไว้เตี้ย
อืม
กลับมาอีกทีล่ะ
<laughs> ตกพื้นหมดแล้ว
เอาแม่วางไปแม่ไปทำงานก่อนนะกินนะ
นอนแล้วละเลงเลย
พอดีเลยได้โอกาส อ๋อย่าเรียกย่าเรียกใจแอนพี่ใจแอนไม่กินข้าว
ใจแอนก็กินเหมือนกัน
พี่ใจแอนไม่กิน
พี่คะดูข้าวปั้นข้าวปุ้นอ่ะข้าว้ปุ้
ไปอาบน้ำโอ ปุ้นปุ้นปุ้น
นหงายแตงค่ะ
ปุ้นเดี๋ยวตกนะ กินดีๆกินดีๆเก่งมากเก่งมากมีแต่คนเก่งๆ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวมามีมานั่งด้วยเดี๋ยวมามีมานั่งด้วย ปุ้นกินเลยค่ะปุ้นกินเลยเดี๋ยวมามีอยู่แถวๆนี้แหละ ปุ้นกินเลยค่ะ ไหนปั้นกินนี่อ้ำมัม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 ปุ้นมัมมัมมัม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อ่ะกินเลยค่ะมัมมัมโอ้ มัมมัมมัม yummy yummy ใช่ค่ะ yummy สิไหนโชว์สิ เคี้ยวด้วยนะคะ มัม โอ้โห สุดยอดเลยปั้น ไหนปุ้นโชว์สิ ไหนปุ้นกินยังไงปุ้นสับก่อนใช่ไหมคะ สับไข่ก่อนให้มันเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมคะ โอ้แล้วก็อ้าวเอาหล่นแล้วค่ะล่วงแล้วค่ะลูก <laughs> ล่วงแล้วค่ะ
กินเลยค่ะ
ล่วงแล้วอ่ะสับสับสับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหสับได้ด้วยสับ
โชว์ใช่ไหมคุณโชว์
จิ้มได้ด้วย
มาแม่มาแล้วแม่มานั่งด้วยอ่ะ
นั่งนั่งนั่ง
พี่ป้านกิน
ปั้นกินเลยครับ
นั่ง
ใช่ พี่พี่เวียนหัวไหมคะ
ตกใจ
พี่เวียนหัวไหมคะ
อันนี้เอฟเฟกต์ใช่ไหม
เอฟเฟกต์ค่ะ
เอฟเฟกต์
อ้าวปั้นขาปั้นขาพี่ๆมาดูปั้นกินข้าวนะคะสวัสดีพี่ๆแล้วก็บ๊ายบายพี่ๆก่อนนะคะบ๊ายบาย
เก่งมาก
ขอบคุณบ๊ายบายพี่ๆหน่อยได้ไหมคะ
ปุ้นบ๊ายบายปุ้นบ๊ายบายค่ะ
ปุ้นบ๊ายบายพี่ๆก่อนค่ะ
ปุ้นบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายค่ะจุ๊บด้วย
พี่ๆมาดูปุ้นกินข้าวบ๊ายบายจุ๊บ
จุ๊บ อันนี้ไงนี่ไงยังไม่หมดนี่เหลือหนึ่งชิ้น
ไปแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยจ้า
เหลือหนึ่งชิ้น
จะได้มีกำลังใจในการลงคลิปใหม่ๆให้กับพี่ๆมาดูนะคะ ลงคลิปข้าวปุ้นข้าวปั้นให้พี่ๆดูนะคะอ่ะบ๊ายบายอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
บ๊ายบายปั้น
บ๊ายบายบ๊ายบายปั้นอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ปั้นบ๊ายบายอีกรอบครับ
ปั้นบ๊ายบายอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ปั้น no
confirm ก่อน no แล้วเหรอปุ้นบ๊ายบายอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
no.
ปุ้นยังไม่บายพี่ๆเลยอ่ะปุ้นกำลังตั้งใจค่ะหม่อม